เนี่ย ขึ้นเขาแล้ว
เข้าป่ากับภูคือเก่าครับพี่น้องครับ กับทีมงานสายล่าสายแบกคือเก่าแล้วครับ
เนี่ย ปากบ่อยาก ผีบ่อยากปาก
ไปไสเขาก็ว่าขอทาน ไปไสเขาว่าข้อยเป็นโจร หาเมียให้ผมนำแหน่เด้อครับเด้อ หาเมื่อผมดังแล้วอะ อย่ามาถามหาผมเด้อ
บ่แม่นจ่าลอย
ข่อยอันนอนเบิด อันจอดทับข่อยเนี่ย
<laughs>
เนี่ยปลาข่อยอะ แล้วเลยข่อยไหล
บ่แม่นอันจ่าลอยนะครับนี่ อันนั้นบ่แม่นต้องเต้นะครับ บ่าว
นี่คืออันนะ ฮอกเหล็งตัวตรงเลยเนี่ย นี่ หักไม่นี่ กับตัวยาวอีกหลายชนิดนี่ เอา หักต้นนี้อัน เปิดที่อัน 550 บาทเนาะ ต้นยังมู่ละ แต่ข่อยมักอะ ข่อยมักพื้นต้องมักมันใช่ไหม